ที่เรากระทำในวันนี้ก็เพื่อผลบุญที่จะได้ส่งผลบุญให้กับพวกชาวพุทธเราทุกท่านให้ก่อเกิดความสุขความสมบูรณ์ในภายหลังนะคะสิ่งที่ได้กระทำไปก็พวกเราก็มีความยินดีที่จะได้แก้ไขนะคะเราไม่ปล่อยปละละเลยนะคะเหมือนชาวพุทธก็หลายๆท่านที่บางทีเราเสนอไปแล้วเขายังคงเงียบเฉยแต่เรายินดีที่จะรับรู้และแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะหวังว่าชาวพุทธทุกท่านให้ความร่วมมือแล้วก็ยินดีที่พวกเรามาในงานครั้งนี้นะคะก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็ บุญที่เราได้มีจิตศรัทธามุ่งมั่นที่จะรักษาพระพุทธศาสนานี้ก็ขอถวายบุญแด่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินนะคะทั่วไทยแล้วก็ขอพวกเราจงยินดีในที่เรามาในครั้งนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมือหน่อยครับ
สวัสดีครับผมโอภาสศรีติเจริญใจนะมาในนามอปปส
ขอเสียงดังๆเลยครับผม
อปปสภาคประชาชน อยู่จังหวัดชลบุรีฮะ สิ่งที่ผอ.ดีได้ จัดและก็ได้มายื่นหนังสือครั้งที่40ในวันนี้ เป็นวาระที่สำคัญมากเพราะเรารวมหลายหลายอย่างที่เดือดร้อนประชาชนชาวพุทธสามแดนใต้ เดือดร้อนมากหนักเลยจนถึงขนาดเวลานี้ขอแบ่งแยกดินแดนแล้ว นะแล้วก็มีการออกพรบฮัจญ์ แล้วก็ ฮาลาลนะแล้วก็เรียนฟรี นะตั้งแต่อนุบาลจนถึงจบมหาวิทยาลัยจนถึง จบปริญญาเอกอะไรแล้วก็เข้างาน ฟรีโดยที่ไม่ต้องไปสอบอย่างเงี้ย เสียงบประมาณเสียความรู้สึกสร้างความแตกแยกแบ่งชนชั้นทั้งที่เราเป็นชาวพุทธเป็นคนของแผ่นดินสร้างชาติสร้างแผ่นดินเข้ามาอาศัยเราแต่เขาสามารถ กดหัวเหยียบหัวขี่หัวพวกเรา โดยที่พวกเราก็ปล่อยมา ตั้งแต่ปี 2475 นะ มาจนถึงทุกวันเนี่ยและหน่วยงานราชการต่างๆอันนี้ผมก็ไม่ได้ติแล้ว ถึงขนาดไม่รู้เรื่องเลยปล่อยให้ซึมลึกถึงขนาดมีสสอิสลามมากมายอยู่ในสภาไปขอออกพรบของอิสลามมากมายก่ายกอง มันเยอะซะจน จำไม่ไหวพูดตรงๆเยอะซะจนมันเกินโดยที่เราไม่รู้ตัว
20 กว่าฉบับ
ฉะนั้น ครับ ฉะนั้นคราวนี้นะพวกเรามาเนี่ยอันนี้ครั้งนี้สำคัญมาก เพราะมาในสำนักพระราชวังตำรวจเลยฮะกรมตำรวจแล้วเพื่อให้ท่านได้เล็งเห็นแล้วท่านจะจัดการยังไงขอให้ท่านจัดการ เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าถ้าผิดปุ๊บท่านก็จับได้เลย นะมันมีหลักฐานมีอะไรอยู่แล้ว